เพื่อการเช็คแคลอรี่ง่ายๆเพียงแค่มองดูเราจะแสดงปริมาณแคลอรี่ของอาหารด้วยมะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศเชอรี่หนึ่งลูกมีสี่แคลอรี่ แล้วต้องใช้กี่ลูกถึงจะเท่ากับปริมาณแคลอรี่ของผู้ท้าชิงของเรากัน เราจะใส่มะเขือเทศเชอรี่ลงไปเพื่อแสดงปริมาณแคลอรี่ของแครกเกอร์ไก่ตุ๋นโสมคุกกี้เนยซุปซี่โครงวัวคุกกี้ข้าวสาลีเม็ดและหมูสามชั้นตอนนี้ปริมาณแคลอรี่ของอาหารแต่ละอย่างผ่านระดับ สี่ร้อย กิโลแคลอรี่ไปแล้ว
โอ้โห
ผ่านไป ห้า นาทีปริมาณแคลอรี่ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วในตอนนั้นเอง ในที่สุด ผู้ท้าชิงที่มีปริมาณแคลอรี่ต่ำสุดก็เปิดเผยตัวออกมาแล้ว แครกเกอร์มีปริมาณแคลอรี่เท่ากับมะเขือเทศเชอรี่หนึ่งร้อยหกสิบสามลูก ซุปซี่โครงวัวมีปริมาณแคลอรี่เท่ากับมะเขือเทศเชอรี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ลูก ต่อด้วยอันดับที่สี่ ว่าแต่จะเป็นอาหารชนิดไหนกัน อันดับที่สี่ก็คือหมูสามชั้นอยู่ที่หกร้อยหกสิบสองกิโลแคลอรี่อันดับที่สามคุกกี้เนยอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลแคลอรี่ ตอนนี้ก็เหลือแค่ผู้ท้าชิงสุดยอดอาหารแคลอรี่สูง นั่นคือคุกกี้ข้าวสาลีเม็ดและไก่ตุ๋นโสม คุกกี้ข้าวสาลีเม็ดอาหารว่างรสชาติหอมหวานกลมกล่อมจะเป็นอาหารแคลอรี่สูงที่สุดหรือเปล่า หรือจะเป็นไก่ตุ๋นโสมสุดยอดอาหารบำรุงสุขภาพจะเป็นอาหารแคลอรี่สูงที่สุดหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆปริมาณแคลอรี่ของผู้ท้าชิงทั้งสองมากกว่าหกร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่ ปริมาณแคลอรี่ของผู้ท้าชิงทั้งสองยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและมากกว่าเจ็ดร้อยกิโลแคลอรี่แล้ว ปริมาณแคลอรี่ของอาหารทั้งสองจานยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่รู้จบ นักศึกษาหญิงที่เฝ้ามองอยู่ต่างก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ผู้ท้าชิงที่หยุดก่อนก็คือไก่ตุ๋นโสม โดยหนึ่งถ้วยให้พลังงานเก้าร้อยกิโลแคลอรี่ แต่ว่า ปริมาณแคลอรี่ของคุกกี้ข้าวสาลีเม็ดยังคงไม่จบ ดูเหมือนจะมากกว่าไก่ตุ๋นโสมไปมากพอสมควรเลยทีเดียว และแล้ว แคลอรี่คุกกี้ข้าวสาลีเม็ดก็ครบ ปริมาณแคลอรี่ที่สูงที่สุดซึ่งสามารถตีซุปซี่โครงไก่ตุ๋นโสมและหมูสามชั้นลงไปได้ปริมาณแคลอรี่นั้นก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นี่คือปริมาณแคลอรี่ที่เท่ากับไข่ดาวถึง สิบเอ็ด ฟองเลยทีเดียว คุกกี้ข้าวสาลีเม็ดให้พลังงานมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ ว่าแต่มันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร
ในขนม หนึ่งร้อย กรัม จะมีปริมาณไขมันผสมอยู่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคาร์โบไฮเดรตผสมอยู่ปริมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีปริมาณน้ำผสมอยู่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ คุกกี้ข้าวสาลีเม็ดเป็นขนมที่มีปริมาณไขมันผสมอยู่มาก แต่มีปริมาณน้ำผสมอยู่น้อย จึงให้พลังงานค่อนข้างสูงค่ะ
หมูสามชั้นที่ครองอันดับสี่ดูเหมือนจะเป็นอาหารแคลอรี่สูงและไขมันเยอะ แต่ก็มีปริมาณน้ำผสมอยู่มากทำให้ปริมาณแคลอรี่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับขนม เหตุผลที่ปริมาณแคลอรี่ของซุปซี่โครงวัวต่ำกว่าไก่ตุ๋นโสมก็คือวิธีการปรุงค่ะ ถ้านำอาหารไปต้มจะสามารถกำจัดน้ำมันในอาหารออกไปได้
แล้วก็ ยังมีอาหารยอดแย่สำหรับผู้ที่ตัดสินใจจะลดน้ำหนักอีกด้วย นั่นก็คือมันฝรั่งทอดราดชีสแบบออสเตรเลียในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แค่ปริมาณอาหารที่อยู่ในจานหนึ่งนี้ มีแคลอรี่มากถึง สองพันเก้าร้อย กิโลแคลอรี่ ปริมาณนี้ถือว่ามากกว่าปริมาณพลังงานที่ผู้ชายโตเต็มวัยคนหนึ่งต้องการซะอีก แคลอรี่นี้เท่าๆกับปริมาณแคลอรี่ของไข่ดาวถึง ยี่สิบเจ็ด ฟองอาหารที่เรากินกันอย่างเพลิดเพลินมาตลอด แต่ว่า ปริมาณแคลอรี่มันอาจจะหนักมากก็ได้